นี่คือทางลงน้ำตกตาดเยือน น้ำตกตาดเยือน เรามองมาทางนี้ มองมาทางนี้ สูงมากน่าจะร้อยเมตรเลย นี่ แล้วนี่ทางลง อันนี้ร้านค้า ร้านค้าอยู่ทางนี้ ร้านถ่ายรูป อันนี้ทางลง เหนื่อยเหมือนกัน คนธรรมดาแนะนำว่าอย่าลง <laughs> มันชันอ่ะ แต่คนธรรมดาแนะนำว่าอย่าลง มันชัน ลงแล้วไม่อยากขึ้นเลย เอ่อคนสูงอายุอย่าลงคนธรรมดาก็โอเคเด็กหนุ่มสาว วิวสวยวิวสวยน่ามา วิวสวย นี่บรรยากาศสุดยอด นี่เรากำลังลงมาจุดชมวิวน้ำตกตาด ตาดเยือง โอ้โห มาถึงแล้ว จุดชมวิว ความยิ่งใหญ่อลังการอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นหรือยัง เมื่อกี้ถ่ายจากข้างบนน่ะอยู่ข้างบน ตอนนี้อยู่ข้างล่าง คล้ายๆงามเท่าเหมือนน้ำตกแถวลาตินอเมริกาเลยอะ งามน่าดู น่าชม
That was that.